ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่างนกครับ คลิปนี้ครับผมจะพาเบิ่งครับรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ DC 70G นะครับ นี่นะครับ กำลังเช็คอยู่นะครับ นี่นะครับ ถือว่านะครับเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เข้ามาในร้านนะครับ สำหรับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะ พาไหลเบิ่งนะครับ ตอนนี้ถอดปากไว้นะครับ เพื่อที่จะเช็คนะครับ ยังเช็คบันเสร็จนะครับ พามาเบิ่งก่อนนะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวนะครับ สวยครับรถเดิมๆนะครับ นี่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพายางอ้อมเบิ้งนะครับว่า จะเป็นยังไงแน่นะครับ รถจะสมบูรณ์ปานใดนะครับเดี๋ยวผมพายางเบิ้งนะครับ คันนี้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีแท้แน่นอนครับผมรับประกันนะครับ มาเบิ้งแท็กครับ นี่นะครับแท็กนะครับ แท็กไม้นะครับทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ้งทางบนอีกข้างหนึ่งนะครับ แท็กไม้นะครับ รูเลอร์ครับ เต็มนะครับสเตอร์ตัวเดินนะครับ เต็มนะครับ นี่นะครับ แท็กอีกข้างหนึ่งนะครับ รถสวยครับคันนี้ แท็กไม้สองข้างนะครับสเตอร์ก็เต็มทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับเสาตู้นะครับ บ่แตกบ่ร้าวนะครับบ่มีดามนะครับเสาตู้ครับ นี่ครับ เบิ่งทางในครับ ตัวนวดนะครับ ตะกงตะแกรงนะครับ ยังดีๆ อยู่นะครับ ถือว่าเป็นรถสวยอีกคันนะครับ รถใส่เกี่ยวเฉพาะของเจ้าของนะครับ บ่ค่อยได้รับจ้างนะครับ เจ้าของเดิมเพิ่นนะครับ โซ่คอครับ สวยครับ รถถือว่ารถเดิมนะครับ รถบ้านนะครับ แต่ว่าหลังคาแตกนะครับ หลังคาแตกนะครับ รถเดิมๆ อยู่นะครับ นี่นะครับ สำหรับ DC 70 นะครับ 70G ครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่กะด่วนๆ ครับ ของดีอยู่บ่โดนนะครับ เช็คระบบให้นะครับ นี่ครับ มาร์กอยู่ทุกจุดนะครับ สำหรับราคานะครับ อยู่ที่ 300,000 นะครับ 85,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ 385,000 บาทนะครับ เช็คระบบให้นะครับ ครับ พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ด่วนๆ ครับ ของดีอยู่บ่โดนครับ สำหรับรถมือสองเกรด A แห่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ